โอเคนะคะ ตอนนี้อยู่กันในเกม Overwatch 2 กับเพื่อนผมนะครับ เขาชื่อว่าภูวรินทร์นะครับนะทักทายหน่อยครับ สวัสดีคนดูหน่อยเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล
เออ เสียงโคตรหล่อเลยไป เริ่มเลยเริ่มเลยไป
สวัสดีครับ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 
เดี๋ยวเราจะเล่นแทงให้ นายเล่นตัวอะไรวะ
ซับไม่ก็ damage ก็ได้
damage เราเล่นแทงนี่เอ้า
เอ๊ะแล้วทำไมมันเข้าเกมนานจัง
ซื้อเสื้อผมด้วยนะครับ จะทำลายใหม่มาเรื่อยๆนะครับผม คือวันนี้ก็ไปฝึกเล่นแท้งมาบ้างนะเออตัวเนี้ยก็ไปฝึกมาบ้างแล้ว โอเค prepare attack ไปเราต้องไป attack ครับผม ไปปึ๊บ attack
ตืม
เอ้ยมึงเล่นตัวอะไรอะ
ตืม ริปเปอร์เอ๊ะไม่รู้ชื่อมันชื่อว่าอะไร
Reaper
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ฮะ
เอ่วิช
หรอ เห็นนายชอบเรียกว่าแจ็คไปเลยผู้พยายามไปสู่ต่างโลก
ใช่
Psych!
มานี่เลย
ปึ๊บ
มานี่เลย มานี่เลย โอ้ยชิบหายจะตายจะตายจะตายฮิวหน่อยครับฮิวหน่อยไอ้นี่ healing สวย
อ๋อ
มาอยู่ข้างหลังไว้อยู่ข้างหลังไว้
อ๋อ โดนลุมสกรรม
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้ติดพิษอะ เอ้ยเข้าได้ในตัวอาคารก่อนก็ได้ ไม่มีฮิวไม่มีเอ้ยมันมา
ปุ๊บผู้พยาน ไปต่างโลกเออแทงไม่น่า
เจ็บหนักเจ็บหนัก ตาย
work ไงต้องเล่นนี่ละเกนจิเกนจิเออตัวนี้ตัวมันเท่เออเกนจิเป็นแบบนินจาโก
ตัวนี้มันกระโดด double tap ได้สองได้ แล้วก็ไต่กำแพงได้ด้วย
อ๋อปีนกำแพงได้เหรอโอ้ไอพวกนี้มันเป็นนินจา
ใช่เป็น passive passive
I want to be ninja เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเราจะเล่นไอตัวให้มันเป็นนักบินอวกาศเว้ยเราก็ไปยึด payload มันเว้ยเพราะว่าตอนนี้มันน่าจะต้อนเราอยู่เว้ย
โอ้โหโคตรแรง
โดนอ้ายแน่เดี๋ยวอ้าย อ้ายจะแอบเดียม
โดนไอ้ยิงตูดแน่ โอ้
ลงไป โอ้
ยังไงตัวที่ไอตัวดีตัวนั้นเพื่อนเราเล่น
มันต้องมีตัวที่มาวิ่งเร็วอะ ตัวไหนเกมนี้มันมีตัวไหนวิ่งเร็วบ้างวะอยากรู้ ตัวนี้เหรอตัวนั้นน่าจะได้
สายซับแต่มันเล่นค่อนข้างยากอ่ะมันสามารถ ปีนกำแพงแบบที่มันแบบปีนข้างไม่รู้จะอธิบายไง
ยึดเลยยึดเลยยึดเลยเออเราจะได้ทำสร้าง payload ขึ้นมา
แคชเชอริง เฮ้ยมันมาจากด้านไหน
บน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 
เฮ้ย เฮ้ยมันมาจากด้านหลังด้วย เดี๋ยวผมเก็บผมไล่เก็บตัวแทง
ไปสวยสวยสวย
โอ้โอ้แทงมันแรงจังโอ้โหแทงมันแบบมันมีท่าสร้างโลแล้วทำให้ตัวเองเป็นอมตะด้วย
ไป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 
โอ้โหไฮโลให้เพื่อนก็ได้โอ้โหตัวโอ้โหแทงฝั่งตรงข้ามมัน
โอ้โหยึด payload ไม่ได้แล้วว่ะชิบหายแล้วแพ้แล้วไอ้เหี้ยแพ้แล้ว overtime เถอะ overtime เถอะขอร้อง
แพ้แล้ว
overtime โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปแล้วดันเข้าไปเลยลูกปึ๊บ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 เฮ้ยป้องกันป้องกันป้องกัน
ไล่เก็บ โอ้ อ๋อไอหนูแฮมสเตอร์ที่มันเป็นลูกบอล วิกกี้บอลเหรอมัน
มิกกี้บอล
ตัวมันคิสซี่คิสซี่คาปูชิโน
เอสเปรสโซ่
โอโอ
อาราบิกา
เอสเพรสโซ อาราบิกา
เออพอ
โรโบตา
เอออย่าร้องอย่าโดนลิขสิทธิ์
อ๋อลืม
<laughs> ลืมเลยลืมโอ้ยเกือบแล้วแล้วคือประเด็นคือกูก็ร้องตามมึงด้วยนะประเด็นอะ
อ๋อ ซีคาปูชิโน โอ
เอสเปรส เฮียกังจัด
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนเราทยอยตายตามกันเนี่ย
โดนอะไรตายวะเนี่ย ประเด็นคือจังหวะมันได้เลยลอง
โอ้โห
เก็บเลือด โอ้โหมันมีแต่ตัววาร์ปวาร์ปแล้วแบบโหตัวผมยิงไม่ได้เลยอะแบบพอตอนจะไปยิง
โอ้หนูแฮมสเตอร์หนูแฮมสเตอร์
มันก็แบบ อัพมันก็วาร์ปแบบวาร์ปได้อะ
โอ้ไอ้เหี้ยเกนจิฝั่งตรงข้ามโกงจัด
เล่นเล่นตัวอื่นแล้วกัน
ทำไมกูสุกตานี่กูอนาถชิบหายเลย
โอ้มันระเบิดอ๋อทีมเราระเบิดเฮ้ยสวยระเบิดสวย
สวยเออปึ๊บปึ๊บ เออสวยอย่างเงี้ยกูเล่นตัวนี้แล้วกูทรงพลัง
ตายเกนจิตายอุ้ยเกนจิฝั่งมันกว่าจะตายได้
เออจริง
เฮ้ยอย่าเข้าไปตรงระเบิดไอ้ตรงเนี้ยไอ้ระเบิดเนี้ยเดี๋ยวยิงทิ้งก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันคืออันติ ของไอ้หนูหนูเวน
อ๋อ
ยิงทิ้งก่อนน่ากลัวเดี๋ยวเพื่อนไม่ไปดู
สวยตอนนี้กูเล่นตัวนักบินอวกาศแล้ว
เฮ้ยระเบิดของเราทำงานอยู่อู้
เออสวยสวยสวย
แรงแรงแรง ฮิวซับทีมเราก็เล่นดีนะเล่นดีอยู่แต่ไม่ค่อยตามแผน
จริงจริง
เท่าไหร่ โอ้ยผมตาย
โอ้ไอ้เหี้ยโดนยิงอย่างระยะไกลเลยไอ้เหี้ย
หรือผมคิดไปเอง โอ้ย ในที่สุดเมอร์ซี่ก็ฮิวให้ผมสักที
เออ
ไม่รู้เมอร์ซี่หายไปไหนมา
เหมือนซีมึงบินอยู่ ตาย
โอ้ตอนนี้ปืนผมสายเลยอะ ที ผ่านมาแล้วนับ
ไอ้เหี้ยไอ้แฮมสเตอร์มันเดินเข้าฐานเราไปแล้ว
โอ้ เฮ้ยนี่ไงเมอร์ซี่อยู่แล้ว โอ้ยโอ้โห มันให้มันเรียกบ๊อบมาแล้วบ๊อบมันฆ่าได้ต้องสามตัวเนี่ยรวมถึงผมด้วย
ไอ้แหลกแหลกแหลกชิบหายกูแหลกอ่ะ
นั่น
โอ้ไม่เป็นไร ไปเล่นหมวดฮาโลวีนเลย
เออถือ เล่น
Hello ทุกคนผมขอโฆษณานิดนึงขอเวลาไม่กี่วินะฮะตอนนี้เนี่ยช่องเรานะฮะมีสมัครสมาชิกนะครับผมแล้วก็จะเริ่มต้นตั้งแต่นะฮะ50 บาทนะครับผมแล้วยังไม่มีขั้นอื่นนะครับเพราะว่าอนาคตอาจจะมีเพิ่มอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเข้าใจปะตอนนี้ยังแบบไอเดียยังตันอยู่นะฮะก็เราสมัครนะฮะเราก็จะได้เป็นรูปหมีอย่างนี้มานะเป็นรูปแบบเด็กน้อยอ่ะเป็นแบบเด็กน้อยแล้วก็ค่อยพัฒนาเป็นวัยรุ่นเนี่ยจับโทรศัพท์มีสมุดหนังสือต่อไปก็เป็นแบบว่าไปทำงานหาตังอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครสมัครถึง12 เดือนเมื่อไหร่นะครับก็จะได้นะครับเป็นตัวของนะฮะ ตัวผมนะเป็นโลโก้ช่องผมแล้วก็จะมีตัวของนะคะเป็นตัวอีโมจิทั้งหมดนะครับที่เป็นอยู่กับขั้นเนี่ยนะเอามาใส่ไว้ข้างหลังหมดเลยนะแล้วก็มีอีโมจิอย่างอื่นด้วยนะครับผมนะก็อนาคตอาจจะมีเพิ่มนะอาจจะเห็นแบบเบื้องหลังการตัดคลิปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะก็บอกว่าก็ไปสมัครกันได้นะครับไปดูคลิปต่อเลย
เล่นสุดความสามารถแล้ว
เออจริง
ทำเต็มที่แล้ว
ลองเล่นดูเห็นภูวรินทร์บอกว่าเป็นโหมดเดี๋ยวนะ ไอ้นี่คือเราเล่นเป็นตัวร้ายปะ
ไม่ใช่ คิริโกะอะตัวนั้นเป็นซับส่วน อ้าว โอ้ผมโดนแย่งตัวละครไม่เป็นไร
เก่งอะไม่อยากจะโม้
โอ้อุตส่าห์กดเล่นอ้อสรุปสุดท้ายต้องเล่นตัวแทง
นี่แหละช้าเองไอ้น้องช้าเอง
โอ้ เออไม่ผมกดไปแล้วแล้วผมก็แค่กดมาดูเพื่อแบบผมจะได้ช่วยคุณเลือกตัวละครไงโอ้โห เกิน โอ้โห space to skip เลยแล้ว
เอ้าสเปซสคริปไปเลยเหรออุ้ย
แบบ destroy โอ้อุตส่าห์แบบไอ้นี่ให้อะ ทำไว้เจ็บแสบมากนะครับคุณ ZGTH
ครับพอดีเก่งเกิน
แต่ไม่เป็นไรตัวนี้ก็ได้
ไอ้เหี้ยไม่ระเบิดใส่ได้ด้วยว่ะ
ใช่ครับคุณ ZGTH โอ้ย เออตายโจบู เออเพื่อนให้การแล้วสวย
โอ้ โหข้างหลังเต็ม
โอ้เยอะเยอะเยอะ
สวย
ผมยังไม่ทันได้ฟาดซอมบี้มันก็ระเบิดแล้วอ่ะแล้วจะเอาเวลาแล้วผมจะฟาดยังไงก่อน
เฮ้ยไอตัวนี้มันเล็งก็ด้วยเหรอวะ
ใช่ตัวนั้นเล็งได้มันมีในเกมนี้มีอยู่เพียงแค่ไม่กี่ตัวที่เล็งได้
คือว่า
หนึ่งในนั้นคือตัวนั้น
ดีดี
ได้ด้วย
โอ้ เฮ้ยอะไรอะ
เออบอส
บอสมาอีกละ
บอสตัวอะไรอ่ะ อ๋อไอ้กอริลล่าเวน
โอ้เชี่ยแล้วมันเกิดต่อหน้ากูเลย
เป็น
เชี่ยแล้วมันเกิดต่อหน้ากูเลย
อ๋อ
ชี้หายแล้ว
ไอตัวนี้น่าจะเป็นบอสที่เถื่อนที่สุดแล้ว
โอ้ยกูตาย
ผมไล่ฆ่าบอสอย่างเถื่อน เออโอ้
สวย
บ้งบ้ง ดึงมีดกลับมา แล้วก็ฟันฟันมันฟันมัน
โอ้บอส
เอ้ยได้ชนะได้อยู่ชนะได้อยู่ ดึงมีดฟันมันเอ้ยกอริลลาตัวหนึ่งตายแล้ว
สองตัวเลยวะไอ้เหี้ยโคตรเยอะ สวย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 ไอ้เหี้ยกี่ตัววะเนี่ย
สองตัวสองตัวหรือสามวะ
เออมัน
ไม่แน่ใจ
ตายมันก็มาอีก
น่าจะสองตัวแหละมั้ง ดึงมีด
เฮ้ย
เอ้ยแทงอยู่แทงอยู่
อติ
นี่ไงนี่ไงกอริลลาเหรอกอริลลาเหรอกอริลลาเหรอ ฟันไปหนึ่งทีปามีดอัด
สวย กาก
Easy.
กอริลลากาก
เฮ้ยบอสโคตรเท่
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวจบ อ๋ออะไรอ่ะ โห
เฮ้ย ไอ้เหี้ยบอสไอตัว Google Translate Survival the Nightmare ไอ้เหี้ย Nightmare กูเกลียดฝันร้าย
ในแม่
ไอ้เหี้ยแม่งระวังไอ้เหี้ย
โอ้ มันมีตัวหนึ่งออกมาแล้ว
โจมตีมึง
โอ้โคตรแรงเลย
คิดว่ามึงโจมตีจากภายในแล้วมึงเก่งนะ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โจมตีจากภายใน
มัน
Nightmare Nightmare
โอ้ย นายแมว
ไอ้เหี้ยมันมีรูปนาฬิกาเต็มไปหมดเลยวะ
นายแมว เดี๋ยวมันคือไอตัวที่มันนอนหลับอยู่เดี๋ยวมันสักพักมันจะตื่นขึ้นมา
ใช่อ๋อ
โอ้ยแต่อันนี้น่ากลัว อุ้ยมันตื่นขึ้นมาแล้ว
เกมผีทันที
โอ้แต่อันนี้น่ากลัวสุดเลยโอ้แล้วมันมีเพียบเลยนะเนี่ยเห็นว่ามันมีบนฝาผนังอีกอะ
เออ
แต่มันเลื่อนน้อย แต่มีเพียบเลย
โอ๊ยกากเลยกากหมดแล้วโอ้โหโคตรกระจอกไป
อ้าว เอามาแล้ว โอ้มันมีอีกเหลืออีกเพียบเลยนะเนี่ย อีกต้องสี่ตัว นั่น โอ
เฮ้ย
้
อ๋อนี่มันตัวอยู่ที่อยู่หน้าปกเกมไม่ใช่
เอเอ โอ้ โอ้ เอเอเอหมู
อ๋อ
อืม
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยมันเอ้ยฆ่ามัน
เนี่ยไอตัวที่แกชอบใช้เลยภูวริน
ใช่ แฮกเกอร์ ในร่าง skin ฮาโลวีน
ไอ้เหี้ยแก๊กเปลี่ยน skin
เฮกซ์
<laughs>
ฟัน
ผมไม่วาร์ปได้อ่ะ
ไม่ตาย โอ้ยมันมีโอ้ยโอ้ยหุ่นยนต์ออติมัสพาม
ออติมัสไทม์ ปึ๊บ
แทงอยู่แทงอยู่นี่ มาดี
สวย
เฮ้ย โอ้หายไปอีกเหรอ
มันมาแล้ว
โอ้ เออต้องเอาตัวที่มันมีหลอดเลือดไอตัวที่ไม่มีหลอดเลือดอย่าไปสน เอ้ยต้องเดินหนีอ่ะให้คิริโกะฮิวให้คิริโกะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยไอ้ จะตายจะตายจะตาย
คิริโกะฮิว
โอ้ยเหี้ยกูตาย
นั่น อ๋อชุบ อืมใช่ นั่นมันมาอีกแล้ว
ปกป้องสะพานเอาไว้มันมาแล้วไอ้เหี้ยตัวผี
ให้ มันเดินตามผมมาผมมี skill ที่มัน
สวยสวย
วิ่งหนีอยู่
สวยสวยแล้ว
ไอตัวแฮกเกอร์ก็หายไปไหนแล้ว
มันกลับมาแล้ว
ไอผมวิ่งไล่แฮกเกอร์อยู่
แม่งตามกูมามันไม่ได้ตามมึง โอ้
โอ้ย
Easy.
ผมล่วงพร้อมกับแฮกเกอร์เลย
มึงก็ตายเหรอ
ใช่ล่วงพร้อมกับมันโอ้ยจบแล้ว
อะชนะเฉย วู้
เอ้ยไม่ได้ล่วงนี่หว่าผมคิดว่าผมล่วง
เออใช่เมื่อกี้เลือดเหลือแค่แบบ4มั้ง
อยู่ เหลืออยู่กระติ้งเดียว
โอ้เย่จบแล้ว
เย่
ขอแค่นี้ก่อนละกันสำหรับโหมดฮาโลวีนเนาะแล้วก็วันนี้มาเล่นกับเพื่อนด้วย
โอ้โหคอมพิวทุกอย่าง
เออก็วันนี้ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เมืองล่มจมสมุทรมนุษย์ตายผีก็หาย